ไอ้คำที่พี่ใหญ่ถามเจ๊เล้งอ่ะมันยังติดอยู่ในใจฉันว่ะ คนที่ทำแบบนั้นกับคนอื่นอ่ะถือว่าเป็นคนดีมีศีลธรรมเหรอวะ
การถือตัว หลงตนสำคัญตนว่าเป็นคนดีมีคุณธรรม อหังการในความดีที่ตนเป็นคนทำ นี่คือกิเลสอย่างหนึ่งที่แนบเนียนกว่าโลภโกรธหลง
อ้าว แบบนี้ทำความดีก็ไม่ได้ดีแล้วดิวะ
ไม่ใช่ให้เราปฏิเสธความดี แต่ให้เราทำความดี ไม่ใช่ทำตัวให้เป็นคนดี
ทำความดีกับทำตัวให้เป็นคนดี มันแตกต่างกันยังไงวะ
ทำดีก็คือทำดีอะทำไปโดยไม่คิดอะไร แต่ถ้าทำตัวให้เป็นคนดีเนี่ย ก็คือการสร้างภาพให้คนอื่นมองว่าเราเป็นคนดี ซึ่งไอ้แบบเนี้ยมันเรียกว่าติดดี
ติดดีอ่ะ
ใช่ ฉันจะยกตัวอย่างให้ฟัง
อืม
คุณนายคนหนึ่ง ใครๆก็มองว่าเขาเป็นคนดี ธรรมะธรรมโม
อืม
แต่พอลูกสาวเขาท้องไม่มีพ่อ กลับสั่งให้ลูกสาวเขาไปทำแท้ง เพราะว่ากลัวคนอื่นจะมองว่าเขาเป็นคนไม่ดีที่มีลูกสาวแบบนี้
อ๋อ ยอมทำไม่ดีเพื่อรักษาภาพตัวเองว่าเป็นคนดีอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ติดดีแบบเนี้ยมีเยอะ ทำดีแล้วก็แบกเอาไว้ ยกตัวเองว่าสูงประเสริฐกว่าคนอื่น
แล้ว ตกลงทำดีแล้วได้อะไรวะ
แล้วตอนพี่ทำบุญไปยี่สิบบาท พี่รู้สึกยังไง
ก็รู้สึกดี
ก็ดีแล้วไง พี่จะเอาอะไรอีกอะ การทำดี เพื่อให้ได้ทำดี มันก็เหมือนกับการให้ เพื่อให้ได้ให้ ทำไมให้แล้วจะต้องหวังผลตอบแทนอะไรด้วย